รู้จักหนูรัตน์ ธิดาพรชาวคูเวียง ที่หลายคนเชียร์ให้เป็นคู่ครูไพบูลย์แสงเดือน กำลังเป็นกระแสที่หลายคนจับตามองสำหรับเรื่องราวความรักของครูไพบูลย์กับหนูรัตน์ ธิดาพรชาวคูเวียง ที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างเชียร์เป็นเสียงเดียวกัน อยากให้ทั้งคู่คบกัน หลังได้มีการเผยภาพทานข้าวพร้อมใส่เสื้อสีเดียวกัน และในเวลาต่อมาหนูรัตน์ได้เผยแชทครูไพบูลย์บอกรักมอบสติกเกอร์รูปหัวใจสุดหวาน สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากขึ้น สำหรับหนูรัตน์หรือธิดาพรชาวคูเวียง เป็นชื่อที่รู้จักกันในสมัยที่โด่งดังใหม่ๆ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นสุภัคชยาชาวคูเวียง หนูรัตน์เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก พื้นเพเป็นชาวตำบลบ้านยาง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ทางด้านการศึกษา หนูรัตน์จบการศึกษา ระดับปวช สาขาการบัญชี จากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี หนูรัตน์ ธิดาพร เป็นเน็ตไอดอลสายตลก เป็นที่รู้จักกันในโลกโซเชียลจากการถ่ายคลิปเต้นและโคเวอร์เพลง ทำให้เธอได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง จนกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง หนูรัตน์เป็นนักแสดงลิเกที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ จากการเล่นตลกแบบคนเดียวแสดงได้ทุกตัวละคร เอกลักษณ์ของหนูรัตน์ในทุกคลิปเธอจะแนะนำตัวว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธิดาพรชาวคูเวียง พร้อมกับบอกอายุของเธอ ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงทุกคลิป ส่งผลทำให้มีคนดูและคนแชร์ต่อๆกันเป็นจำนวนมาก สำหรับผลงานในวงการบันเทิง หนูรัตน์ได้รับโอกาสจากพจน์อานนท์ที่ชักชวนเธอมาแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง อาทิ หลวงตามหาเฮง สงกรานต์แสบสถานโลกัน หอแต๋วแตก แหกต่อไม่รอแล้วนะ เป็นต้น